สวัสดี ได้ยินไหม ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหม ได้ยินไหม โอ้ โอเค ได้ยินชัดเจนดีนะคะ ได้ค่ะโดนหลินคุณรักคุณ
คืออะไรอ่ะ
โดนปิดกั้น
อ้าวทำไมอ่ะ
I I don't know
ปิดทำไมอ่ะ
บอกว่าให้ไลฟ์มันจะแบบมันจะหาย
ก็ไลฟ์ซะเลย ถึงว่าฝนจะตก
หรือว่าสีฝนจะตกแล้วออมไลฟ์ เสียงเบาเหรอ หรือว่าออมพูดเสียงเบา ขอขอโอกาสขอขอเช็คระบบแบบ มีคำถามด้วย โอ้ request to join ขอขอเช็คระบบ เสียงแม่ก้อยชัดกว่า นั่นหมายความ
นี่ไงปิดไปเลยปึ๊บ
ไม่ไม่ได้ ไม่เป็นไร ตอนนี้ได้ยินชัดขึ้นไหมคะ ได้ยินแบบเบาๆ โอเค เดี๋ยวหาฟิลเตอร์ก่อนนะ อืม เอ้ย <laughs> ดังแล้ว เสียงดังแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเป็นไงกันบ้างคะ ออกมาแถลงค่ะว่าเลโก้ไก่ ขอโทษจริงๆที่พร้อมบิด Cancer Cancer Hi guys. Which Lego will you build next time? วันนี้เรากำลังไปทำงานกันครับ I'm going to work. นี่ก็บอกว่าออมเป็นนักบิด เปล่านะ วันนี้ไม่ติดขนตาปลอม ออมใส่คอนแทคเลนส์นะทุกคน คือมันจะอ่อนลงไปอีก ทุกคนบอกว่า คือมีบางคนแบบสับสน ว่าสีตาจริง เป็นสีน้ำตาลใช่ สีตาใส่ใส่คอนแทคก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นปะ อันนี้คือคอนแทค What is What is your favorite song in Sabrina new album? I think My Man Willpower. My man on his willpower, something I don't understand. สวัสดีค่ะ สู้ครับ ทำงานที่ไหนสู้ๆ ไปทำงานไปถ่าย ไปถ่ายรายการ นี่ แม่ซื้อให้ แม่ซื้อแหวนคุณหญิงย่าให้ อ่า ฝากร้านด้วยนะคะ Only Follow ค่ะ ใช่ไหม ของพี่แซน เฮ้ย ฉันเจอบิลบอร์ด เซเว่น อีเลฟเว่น Easy Sweet เติมสุขทุกโมเมนต์ อร่อยง่ายใกล้ฉันด้วย เซเว่น อีเลฟเว่น อร่อยง่ายใกล้ฉัน อย่างเงี้ย เต็มเลย ต่อให้รักแค่ไหน ให้เสียใจไม่ได้ครอบครอง บทกวีที่ไม่ห้องจอง แหวนน่ากิน <laughs> แหวนน่ากิน ใช่ปะมันเหมือนเยลลี่เนาะ แหวนคุณหญิงยา เรียกเรียกว่าอะไรดี แหวน
แบบเย็น
แหวนเยลลี่
พี่พี่ตั้งให้
แหวนเยลลี่อะไรนะ
พี่พี่ตั้งให้
จะไม่ออมตั้งนะ แม่ตั้งอะ ไม่ได้นั่งหน้ารถนาน มึนเลย เอ่อ Orm, do you like putting together Lego pieces? Do you go with mom? Feedback, you also search. Can I see your rings? Yes, of course. My mom bought this for me. Oh, this is so cute. อยากกินอ่ะ <laughs> เหมือนพี่แซนบอกว่า เหมือนแหวนลูกอมตอนเด็ก <laughs> ใช่ไหมแบบ สวัสดีค่ะ คุณอินทนนท์สวัสดีค่ะ ออมมีไฝที่แก้มเหมือนแฟนฉันเลยที่ชื่อลิงลิง I miss you. Miss you guys too. หมาปูไฮ หมาปูไฮ Love Layla. Hi from the Philippines. Hi. ฝากความคิดถึงให้แม่ก้อยด้วยนะคะ นักบิดสาว Hola. In Spanish? How to say hello in Spanish? Goodbye. Means that you losing me for life.
Ti amo. Ti amo is I love you. Yes. Is it is it right? ตาของคุณสวยจัง Thank you. It's contact. It's contact lenses. That I have short eyesight. Is that what we call it? Say hello from Vietnam ค่ะ Hi ค่ะ I miss Abu Chicken. She's still she's still happy in her home. Hello Indonesia. บิดไก่ดัดทุนก็อาจ เห็นไหมฉันพูดไม่เก่งนะเนี่ย ฉันไม่ได้ไลฟ์นะ เฮ้ย คืนนี้ ถ้าไม่มีอะไรทำไลฟ์ในต็อกกี้ต็อกกี้ดีกว่า เอาไหม อยากให้ไลฟ์ไหม เดี๋ยวขอดูก่อน อาจจะพร้อมบิด เดี๋ยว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 ดูก่อน แต่ว่าอยากไลฟ์นะ แต่ว่า <laughs> เดี๋ยวดูก่อนวันนี้ต้องคืนเสร็จงาน กี่โมงแล้วแบบถ้ากลับมายังมี feel ก็อาจจะไลฟ์ในตักกี้ตักกี้ ไลฟ์ในตักกี้มันไม่มีคนรู้มันแบบมันไม่มีเพื่อนอ่ะนึกออกค่ะ อุ๊ย สวัสดีค่ะคุณอุ้ย Hi กนภัทร Hi ออมกนภัทร ซี เอ็น ค่ะ อุ๊ย เสียงมันดูแบบ เสียงมันดูแบบ เปลี่ยนมากเลยอะคือจริงๆนะ เสียง เสียงเวลาแบบใช้เวลาเขินอะไรมันไม่เหมือนกันเนาะ แบบเนี้ยเราทำตัวไม่ค่อยถูกใช่ปะ แล้วก็แบบเสียงเปลี่ยน ตืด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  นี่ห่าวค่ะ Pop Pop is so cute. What is your favorite scent? What scent? Like a perfume or something? Yes, isn't it? Uh, เออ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  ไลฟ์ TikTok โอนหนึ่งพัน ระวังนะ ระวังได้โอนนะจ๊ะ คืนนี้ก็น่าจะมีคนบิด อืม ก็ไม่แน่ อาจจะ อาจจะไม่บิดนะ เดี๋ยวดูก่อน เอาฝึก กินลูกอมดีกว่า เป็นกระดาษนะหนึ่ง แกะแดะ จริง อืม ทำอะไรดีคืนนี้ เพราะว่าเราไม่ได้แกะของขวัญ เราแกะของขวัญเสร็จไปแล้วอาทิตย์ที่แล้ว อืม มีไหมมีอะไรให้แกะไหม ไลฟ์เลโก้เหรอ ก็น่าสนใจนะ โอ้ my gosh อีกแป๊บหนึ่งฉันจะถึงที่หมายแล้วล่ะ อีกแปดนาที อืมแปดเจ็ดละ Childhood memory candy. I wish Instagram Live has an automate automation translation. Mm, I wish I wish they have it too. Ti amo. ชอบนะนั่งอ่านคอมเมนต์ไปเรื่อยๆนะ Goodbye means that you're losing me for life. Goodbye.
ไม่มีสาระ
ไม่มีสาระเลย ไม่มีสาระเลย เอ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 วัดดูมาใกล้วัดดูมาใกล้
จอดตรงไหนจอดตรงนี้แล้วกันนะ
โอเค ได้เลยจ้า เดี๋ยวฉันขออนุญาตไปทำงานก่อน บ๊ายบายนะทุกคน
คืนนี้เจอกันใหม่ปะ
คืนนี้เจอกันใหม่นะ อาจจะไม่แน่ เจอกันนะครับ นี่กี่สิบห้านาทีนั้นจะได้อยู่นะ บ๊ายบายนะทุกคน ไปแล้ว